สวัสดีตอนเช้าค่ะ มาชมบรรยากาศ ยามเช้าบ้านนอกเรา อันนี้ต้นพิกุลนะคะพิกุล ต้นพิกุลค่ะ ดอกหอมมากเลย นะคะร่วงเต็มพื้นเลย โอ้ยหอมมากเลยค่ะ พิกุลค่ะพิกุล เนี่ยจะต้น ต้นพิกุล มาวัดแต่เช้าค่ะ บรรยากาศเมื่อคืนฝนตกดีมากเลยค่ะ ดูน้ำค่ะ น้ำขัง นี่บริเวณวัดนะคะ อากาศร่มรื่น ร่มรื่นมากเลย อันนี้ต้น อันนี้ต้นสัก ต้นใหญ่มากเลยค่ะ มีอยู่สองต้น อันนั้นไม่ต้นโพ ต้นสักค่ะ อันนี้พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าปทุมมา บรรยากาศบริเวณวัด ฝั่งโน้นศาลาค่ะ ยังไม่เสร็จเลยค่ะ ยังทำไม่เสร็จ ไม่ได้เดินไปค่ะ เดี๋ยววันหลังค่อยเดินไป วันนี้ไม่เดินค่ะอนุอาคารวัด อาคารวัด อันนี้ก็ศาลา ต้นโพเยอะค่ะ วัดนี้ต้นโพเยอะมาก เพราะว่าชื่อวัดถนนโพค่ะ บริเวณบ้านค่ะ อันนี้ก็ยิงยาวไปถนนใหญ่เลยค่ะ ถนนใหญ่ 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 บรรยากาศยามเช้าค่ะ อากาศสดชื่นมาก อันนี้ก็ดอกไม้สวยค่ะ ดอกไม้สวยๆ กับบรรยากาศสดชื่น อันนี้ดอกชวนชมค่ะ ร่วงเต็มเลย หอมเหมือนกันค่ะ อันนี้อะไรก็ไม่รู้ค่ะ มันเป็นลูกแบบเนี้ย ใครรู้ช่วยบอกหน่อยเขาเรียกต้นอะไร ว่าดอกมันขาวๆ ไม่ใช่ดอกลูกมัน เขาเรียกต้นอะไรอะ ลูกแบนๆ ต้นนี้ไม่มีดอกค่ะ อันนี้ต้นอะไรเอ่ย พระท่านปลูกไว้ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็หอมค่ะ ร่วงเต็มเลย ดอกไม้ดอกไม้ ใบหญ้า หอมค่ะ อากาศดีค่ะ บรรยากาศดี ฝั่งโน้นโรงเรียนค่ะ โรงเรียน โรงเรียนของเราน่าอยู่ อันนี้ต้นแคนา แคนาต้นใหญ่มาก ดอกมันหมดแล้วค่ะ มีอยู่ดอกสองดอก ต้นแคนา นี่ต้นผักโขมค่ะ งามมากเลย แต่บ้านเราก็ไม่มีใครกินค่ะ ขึ้นสวยๆ อันนี้ดอกอะไรอ่ะ เขาเรียกอะไร หางนกยูง มะขาม โอ้ย โรงเรียนค่ะ หญ้าเขียวเต็มเลย บรรยากาศของเราค่ะ
ฝนก็ตกดีจริงๆลูกสาวจักตลาดเป็นยังไงดอกฝนก็ตก
นี่ก่อนนะคะ ถ่ายบรรยากาศให้ชมค่ะ ฝนก็จะตกอีกแล้ว
ในข้างมีใครประจองก็ได้
ฟ้ามืดมาแล้ว สงสัยจะตกอีกค่ะ เมื่อคืนตกหนักมาก บ้านอยู่ถนนซอยค่ะ รถเยอะมากเลย
ยายโม
ขออะไรนะ
อย่างดาราก็รับรับเองก็ได้ดอก
เหลืองเงินขาว
เหลืองเงินเองมันไม่รู้
รำถวายเอง
เอายังไม่ไปโรงเรียนเหรอคะ
จ้างก็ต้องสองหมื่นห้าจ้างก็ลำ
เออ
ทำไมเพิ่งตื่นเหรอ
ไอ้ปอเช่ไอ้ติ้มแทงเดี๋ยวก็ลำกันยา
เอาสวัสดีค่ะยัง
ไม่ใช่พ่อปู่ก็ยังให้เองรำถวายเองนั่นแหละเนาะ
สวัสดีค่ะ อ่ะ
เออจ้างก็ไม่ใช่ของคอยสองหมื่นห้า
ใช่
ไปพระ ไม่มีพระ
ไอ้
ยายก็ไป
ไอ้นั่นมาเมื่อกี้นี่มันคงอย่างนี้มาทำไม